สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบเจอเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ผมก็จะมาเปิดราคานะครับ พระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรให้กับพี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันเหมือนเดิม นะครับ ราคาทุกรุ่นทุกองค์นะครับ ที่ผมมาเปิดราคานะก็จะเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับ เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้นะครับที่ได้มานะเป็นงานเลี่ยมทั้งหมดนะครับผมส่งเลี่ยมเองนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์ทุกองค์นะครับ สวยงามทุกองค์เลยนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ทุกรายการนะครับ ไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ แบบไม่หักเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผมรับประกันให้แบบนี้ นะครับ มาชมที่องค์แรกนะครับเหรียญดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับ หรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือเหรียญขอบสตังค์นะครับ สังเกตได้ว่า ตรงขอบนะครับ รอบเหรียญเลยนะ จะคล้ายๆเป็นเหรียญห้า นะครับนะเหรียญขอบสตังค์วันนี้พร้อมเลี่ยมมาเลยนะครับ ผมส่งเลี่ยมงานเลเซอร์นะครับ สวยงามแน่นอนนะช่างปราณีตมากๆนะครับอ่านี่ให้ชมนะครับ ตรงกลางเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับนะครึ่งองค์ ถือว่าเป็นเหรียญที่แกะบล็อกสวยงามมากๆนะครับไปหน้าหลวงปู่สมจริงนะ นี่ เลี่ยมไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเลี่ยมมาใหม่ๆเลยนะ ด้านหลังนะครับ ด้านบนเขียนว่าดวงเศรษฐีนะครับ ด้านซ้าย มั่งมีสีสุข ด้านขวาลาภผลพูนทวีนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดเป็นวัดหนองพงนกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับนะ สภาพน่ารักดีนะครับ สวยๆเลยนะ เปิดราคาองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะ ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะเป็นเนื้อขาวนะครับ วันนี้นะรุ่นหนึ่ง นะครับนี่พระสมเด็จรุ่นหนึ่งออกวัดรางหมันนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นพระผง ยุคแรกๆเลยนะครับของวัด ของวัดรางหมันนะครับ ปกติแล้วนะจะเป็นเนื้อดำแบบนี้ นะครับ นี่คือรุ่นเดียวกันนะครับพี่ๆนะ นี่รุ่นเดียวกันเลยนะครับ แต่สีดำนี่จะหาง่ายกว่านะส่วนเนื้อขาวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยพบเจอนะครับ องค์นี้พิเศษเลยนะครับ มีเส้นเกษาหลวงปู่แผ้วด้วยนะครับนี่ อ่ามีเกษาให้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับน่ารักดีนะ อ่าพระเรียบร้อยดีนะครับ เปิดราคาองค์นี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระ ผงนะครับผงกลมนะศิษย์สร้างถวายนะครับออกวัดรางหมันนะครับนะ นี่ใบหน้าหลวงปู่เหมือนจริงมากๆนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระที่ พุทธศิลป์สวยงามนะครับนะแกะบล็อกสวยงามมากๆนะครับดูแววตานะครับเม็ดตา จมูกริมฝีปากนะครับถือว่าเป็นพระผงที่แกะบล็อกใบหน้าหลวงปู่ได้เหมือนจริงแล้วก็สวยงามมากๆนะครับนะนี่ นะด้านหลังนะ วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับ นี่ ศิษย์สร้างถวายบูชาพระคุณนะ พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมใหม่ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะองค์นี้เปิดราคาไว้สามร้อยนะครับ เอาสามร้อยพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะ เป็นพระสมเด็จ ที่ระลึกฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหรือว่าสมเด็จพัดยศนะ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นพัดยศนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็น ยันสวนนะครับนะเป็นยันสวนคู่เลยถือว่าเป็นสมเด็จรุ่นแรกนะครับที่ทำยันสวนคู่นะ หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันนะครับวันนี้ผมส่งไปเลี่ยมนะ มีสององค์นะเปิดราคาเลยนะครับ องค์ละห้าร้อยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ พระเปล่าๆก็มีนะครับพี่ๆนะแบบไม่เลี่ยมก็มีนะ นี่ ถ้าแบบไม่เลี่ยมนี่สี่ร้อยนะครับ เลี่ยม ห้าร้อยนะครับนำไปใช้งานขึ้นคอได้เลยนะครับ งานเลี่ยมฝีมือมากๆนะครับอันนี้ผมรับประกันเลยนะ สวยทั้งพระสวยทั้งงานเลี่ยมนะครับมีกล่องเดิมให้นะครับมีกล่องเดิมให้นะ สำหรับ สมเด็จพัดยศนะครับอ่ะต่อไป นะครับ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กสอทอนะครับเนื้อทองฝาบาทนะนี่สวยๆเลยนะครับ นี่ นะ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับนะ เลี่ยมเก็บห่วงเดิม วันนี้ผมได้มาเป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะ สภาพสวยๆเลยนะครับนี่ผิวสวยเดิมนะ ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับเลขโค้ดนะ เจ็ดสาม เก้าห้า นะครับเจ็ดสามเก้าห้านะเปิดราคาแปดร้อยนะครับพระเปล่าๆเจ็ดร้อยนะ วันนี้ได้มาสององค์นะครับสวยพอกันนะ สภาพสวยพอกันเลยนะครับเอาองค์ละแปดร้อยพร้อมเลี่ยมนะครับนำไปใช้งานพุทธคุณนะครับนำไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กย้อนยุคนะครับออกวัดกำแพงแสนนะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนะทำเลียนแบบเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกปีสี่เจ็ดนะครับนะแต่รุ่นนี้เป็นย้อนยุคนะครับถือว่า ราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยานะ ใบขี้เหล็กรุ่นแรกเนี่ยราคาไปไกลมากๆนะครับหลายๆหมื่นบาทเลยนะครับพี่ๆนะ นี่พี่ๆท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับหรือว่ามีงบที่จำกัดนะแนะนำนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมเก็บห่วงเดิมนะครับด้านบนเขียนว่ารุ่นพิเศษตรงกลางก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่แผ้วนะครับ วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับจัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ เกือบสิบอ่าเกือบสิบปีแล้วนะครับเกือบสิบปีแล้วนะวันนี้ผมเอาไปเลี่ยมมามีสององค์นะครับเปิดราคาองค์ละสามร้อยนะครับนะ เอาองค์ละสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับออกวัดหนองพงนกนะ นี่นะครับ วันนี้นะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเลี่ยมเก็บห่วงเดิมไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ของหลวงปู่แผ้วเลยนะครับหนึ่งในสิบรุ่นนิยมของหลวงปู่แผ้วนะครับที่นิยมเล่นหาแล้วก็สะสมกัน นะ นี่นะครับออกปีห้าศูนย์นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์เล็กนะ อ่า ถือว่าราคานะครับถูกกว่าเหรียญพิมพ์ใหญ่นะถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งพัน บวกลบนะครับพิมพ์เล็กนะพร้อมเลี่ยมสวยๆวันนี้นะมีสามองค์นะครับ สวยพอกันนะมีสามองค์ นะครับเปิดราคาเลยนะเอาองค์ละสี่ร้อยนะครับพร้อมเลี่ยม องค์ละสี่ร้อยพร้อมส่งนะครับอ่ะเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะ นี่พิมพ์เล็กนะครับขนาดจะประมาณนี้ นะครับใช้งานพุทธคุณได้เหมือนกันนะครับพิธีปลุกเสกเดียวกันเลยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเป็นเหรียญพุทโธ นะเหรียญพุทโธนะครับถือว่า เป็นเหรียญที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แผ้วนะสำหรับพี่ๆที่ต้องการประหยัดนะครับอยากได้พระหลวงปู่แผ้วปะวโลไว้ใช้งานพุทธคุณสักหนึ่งองค์นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระที่มีราคาสูง นะครับนะพระหลักร้อยใช้งานได้เหมือนกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ พอเอาไปเลี่ยมนี่สวยมากๆนะครับด้านละอ่าด้านหลังนะครับเขียนว่าพุทโธนะครับโค้ดเป็นอายุยืนนะออกวัดรางหมันนะครับอายุ เก้าสิบแปด ปีนะครับ นะ นี่ สวยงามเลยนะครับ มีสามองค์นะครับนี่มีสามองค์สภาพสวยพอกันนะเวลาผมส่งพระไปเลี่ยมนี่ผมก็คัดพระนะครับพี่ๆนะ อ่าคัดคัดพระที่มีอ่าสวยๆนะครับผิวสวยๆนะผมก็จะส่งไปเลี่ยมนะครับนี่ สวยแน่นอนนะครับเปิดราคาองค์ละสามร้อยนะครับนะ พร้อมเลี่ยม ราคานี้นะครับพี่ๆนำไปใช้งานพุทธคุณได้เลย นะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่ง ต่อไปนะครับเป็นลาภผลพูนทวี นะครับลาภผลพูนทวีพร้อมเลี่ยมนะนี่ให้ดูสีผิวนะหลายๆมุมนะครับนะ องค์นี้ถือว่าสวยมากๆนะครับสวยงามมากๆนะครับด้านหลังเป็นยันสวนนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะยันประจำตัวหลวงปู่แผ้วนะครับพี่ๆท่านใดที่ต้องอ่าทำงานเกี่ยวกับค้าขายนะครับนะ โชคลาภนะนี่แนะนำองค์นี้เลยนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับนำไปใช้งานพุทธคุณได้เลยนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะนี่ เลี่ยมใหม่นะครับนะเปิดราคาแปดร้อย นะครับนะ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะ นี่เลขโค้ดอ่าขออภัยนะครับโค้ดจะต่อคำว่าแพ้วนะเป็นโค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับกับเหรียญใบขี้เหล็ก นะรุ่นสุดท้ายปี ห้าหกนะครับออกวัดรางมันนะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะ นี่สวยงามมากๆครับ สร้างน้อยนะรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ สี่พัน กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่ เหรียญเปิดโลกนะครับเปิดราคาเลยนะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะ เหรียญใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ นะ สวยๆนะครับได้มาองค์เดียวนะครับผมส่งไปเลี่ยมองค์เดียวนะ อ่าเอาพันห้านะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะ หรือว่าเหรียญเสมาแปดรอบนะครับหลวงปู่แพ้วเปาวโลนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับพิธีการจัดสร้างดีมากนะครับนะ นี่ เป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ อ่าด้านหลังนะ เขียนว่าวาระพิเศษนะครับ ตรงกลางเป็นยันสวนนะ อายุเก้าสิบหกปีวัดรางมันนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับ มีสององค์นะ เลี่ยมใหม่เหมือนกันนะครับนี่สภาพสวยถือว่าพอกันนะ เปิดราคาเอาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาแปดร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ อ่ะเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ ปลกนะครับมเหสวนนะปลกโพมเหสวนหลวงปู่แผ้วนะครับ เป็นเนื้อทองแดงอ่ะขออภัยนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ รุ่นนี้ออกวัดหนองพงนกนะครับพี่ๆนะนี่โค้ดวัดหนองพงนกจะเป็นแบบนี้นะ อ่าส่องอาจจะดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆนะขออภัยด้วยนะ นี่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับเต็มองค์นะอยู่ในท่านั่งสมาธิ นะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทออกวัดหนองพงนกนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะ ถือว่าเป็น พระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นนะครับปีห้าศูนย์นะ วัดหนองพงนกนะครับปัจจุบันอายุสิบหกปี นะครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆนะราคาหลักร้อยนะ วันนี้ได้มาสององค์นะครับสวยพอกันนะ สวยพอกันเลยด้านหลังนี่ยันเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับพี่ๆนะ ขออภัยด้วยนะครับนี่ ยันเยอะแยะไปหมดเลยนะด้านหลัง นะครับเปิดราคานะเอาองค์ละสามร้อยนะครับมีสององค์นะ องค์ละสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะ รุ่นแรกนะครับของวัดกำแพงแสนนะออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ปัจจุบันอายุยี่สิบปีพอดีนะครับนะนี่ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะ นี่ ลักษณะของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญเนี่ยเหมือนอ่ารูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับ เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับแบบหันข้างนะ หลับตานะครับเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิต นะครับนี่หลวงปู่แพ้อ่าหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับ ด้านหลัง นะ นี่ นะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับวัดกำแพงแสน ถือว่าจัดสร้างก่อนเหรียญใบขี้เหล็กนะครับรุ่นนี้นะ คอน้ำเต้ารุ่นแรก มีสององค์นะครับนี่เลย นะ มีสององค์นะครับเปิดราคาองค์ละสี่ร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมนะ เอาองค์ละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญสแตมป์นะครับเหรียญหายากมากๆนะเหรียญสแตมป์เนี่ย นะนี่ นะครับที่ระลึกทำบุญอายุ แปดสิบปีนะครับออกวัดกำแพงแสนนะรุ่นนี้ นะครับ นี่เหรียญสแตมป์ เป็นเนื้อทองแดงมันปู นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แผ้วนะ เหรียญสแตมป์ อ่า เปิดราคานะองค์นี้เอาเก้าร้อยนะครับเปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญพรสมปรารถนา นะครับวันนี้ได้มาเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเลี่ยมพร้อมจีวรสายสิญจน์นะครับเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆนะนี่ ด้านบนเขียนว่าเจริญพรนะครับ ตอกโค้ดบริเวณตรงห่วงตันนะครับนะ อ่าแบบนี้นะครับ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะเนื้ออัลปาก้า ถือว่าสภาพสวยเรียบร้อยดีนะครับนี่ ธรรมชาติของเหรียญนะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับนะแบบไม่หักเปอร์เซ็นต์นะ มีจีวรสายสิญจน์ นำไปใช้งานนะครับนำไปใช้พุทธคุณได้เลยนะครับเลี่ยมใหม่มาเลยนะ เปิดราคาองค์ละห้าร้อยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะมีกล่องเดิมให้นะครับสำหรับเจริญพรสมปรารถนา นะครับ อ่า สวยงามนะครับนะสวยงามมากๆนี่ โคดวัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับ พี่ๆยันใดที่นับถือนะครับในองค์หลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะ รุ่นที่ขาดมือไม่ได้เลยนะครับที่ต้องมีนะก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับนะ เหรียญประสบการณ์เลยนะครับยิงไม่เข้านะครับนะพี่ๆนะ ออกรายการเรื่องจริงผ่านจอด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ นี่สภาพสวยๆนะครับ นะ นี่นะครับโค้ดวัดหนองพงนกเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แต่ผิวเนี่ยกลับนะผิวเนี่ยกลับนะครับ ก่อนหน้านี้พระที่ยังไม่ได้เลี่ยมนะพระอาจจะโดนอากาศมานะครับนะพระโดนอากาศมาปกติจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะแต่นี่เหมือนผิวกลับนะครับ ออกโทนนวะเลยนะถือว่าดูสวยนะครับ ดูมีเสน่ห์นะนี่ผิวกลับนะครับ อันนี้ผิวไม่ได้ทำนะพี่ๆนะเกิดจากธรรมชาตินะครับ เนื่องจากว่าพระไม่ได้อยู่ในซีนนะครับนะเลยเป็นแบบนี้ ถือว่าสวยงามนะครับ ผมถือว่าสวยมากๆนะเปิดราคานะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พิมพ์ใหญ่นะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับอ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับพิมพ์เล็กนะนี่อ่าขนาดจะต่างกันนะประมาณนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมส่งมีองค์เดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญแจกทานบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ราคาจะไม่เท่ากันนะขึ้นอยู่กับความสวยของสีผิวนะครับพี่ๆนะนี่วันนี้ผมได้มานะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งนะครับ ออกโทนน้ำทองนะครับนะ แล้วก็สีม่วงอมชมพูนะครับ สวยงามมากๆนะเหรียญจริงสวยมากครับพี่ๆนะด้านล่างเขียนว่าอายุยืนนะครับ แล้วก็มีลายกระหนกนะครับ อยู่ตรงพื้นด้านล่างนะด้านหลังนะครับ เขียนว่าแจกทานบารมีนะครับ ตัวหนังสือก็จะตอกยุบลงไปนะครับ แบบนี้นะโค้ดยันสวนนะครับ อายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ออกวัดรางมันนะมีกล่องเดิมให้นะครับ มีกล่องเดิมให้นะ องค์นี้เปิดราคาผมเปิดไว้ พันสามร้อย นะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญลายเซ็นนะครับนะเหรียญลายเซ็นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะเลี่ยมใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะนี่ให้ดูสีผิวนะครับ หลายๆมุมนะครับนะถือว่าสวยมากๆนะครับนี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นลายเส้นหลวงปู่แผ้วนะครับ แล้วก็ตอกเป็นโค้ดพิเศษนะที่ระลึกอายุ เก้าสิบแปด ปีนะครับ อายุยืน เฮงเฮงรวยรวยนะครับ หรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือเหรียญเฮงเฮงรวยรวยสองนะครับนะบางท่านเรียกแบบนี้นะบางท่านก็เรียกเหรียญลายเซ็นนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับนะอ่าวันนี้มีสององค์นะครับ สวยพอกันนะครับมีสององค์สวยพอกันเลยนะเปิดราคาองค์ละแปดร้อยห้าสิบนะครับนะ เปิดราคาเลยเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับเลี่ยมไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับรับประกันแท้ทุกรายการนะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับพี่ทุกท่านนะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ